คุณรู้หรือไม่ว่ากว่า 3,000 ปีก่อน มีสงครามที่เล่าขานมายาวนานที่สุดในตำนาน นั่นคือสงครามทรอย เมื่อเจ้าชายปารีสแห่งทรอยลักพาตัวเฮเลน ภรรยาของกษัตริย์สปาร์ตา ความงดงามของนางจุดไฟสงครามที่ไม่มีวันหวนกลับ กองเรือกรีกนับร้อยลำ ล้อมทรอยนานกว่า10 ปี การรบที่ไม่มีผู้ใดยอมถอย การต่อสู้ระหว่างอคิลลีสนักรบผู้ไร้เทียมทาน กับเฮกเตอร์ เจ้าชายผู้กล้าหาญของทรอย กลายเป็นตำนานแห่งเกียรติยศและความสูญเสีย ท้ายที่สุดกรีกใช้กลอุบายม้าไม้ทรอยมหึมาที่ข้างในซ่อนทหารเอาไว้ เมืองทรอยหลงเชื่อและนำมันเข้าไป เมืองทรอยล่มสลาย และเรื่องราวนี้ยังคงเป็นปริศนาว่ามันคือประวัติศาสตร์จริงหรือเพียงตำนาน